สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่ชายแดนใต้นะคะ พบกับขวัญและทีมงานจากศูนย์ประชาสัมพันธ์ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ช่วงบ่ายๆแบบนี้ครึ่งชั่วโมงนะคะ ทักทายคุณผู้ชมทาง Facebook Live ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าดูอยู่กดไลค์กด love กดว้าวให้กับทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงแรกของรายการนะคะ ช่วงนี้เนี่ยข่าวสารในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีมากมายเลยละค่ะ แล้วก็ทีมงานของเรานะคะ ได้รวบรวมข่าวสารที่เกิดขึ้นในประเด็นต่างๆ รวมถึงความคืบหน้าการแก้ไขปัญหานะคะ มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอยู่แล้วนะคะ กับช่วงจับกระแสชายแดนใต้ค่ะ
วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกา พันเอกเอกพล เลขนอก ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เพื่อตรวจสอบความพร้อมของสถานศึกษา และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะครู บุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครอง ณ โรงเรียนบ้านป่าลุรู หมู่ที่ 3 บ้านป่าลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส และโรงเรียนวัดประชุมชนธารา หมู่ที่ 6 บ้านควร อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส โดยมีนายเสวตเพชรนุ้ย นายอำเภอสุไหงปาดี และส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ด้วย โดยบรรยากาศการเปิดเรียนในวันแรกเป็นไปอย่างคึกคัก โรงเรียนมีการเตรียมความพร้อมรองรับการเปิดภาคการศึกษาตามระเบียบ ข้อกำหนดของกระทรวงศึกษาธิการ และเป็นไปตามแนวทางของกระทรวงสาธารณสุข ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสอย่างเคร่งครัด ทั้งระยะห่างก่อนเข้าโรงเรียน การตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกาย และการจัดระเบียบห้องเรียนให้มีความเหมาะสม ซึ่งนักเรียนต่างรู้สึกดีใจและมีความตั้งใจ พร้อมเรียนหนังสืออย่างเต็มที่ หลังจากที่โรงเรียนปิดมานานกว่า 4 เดือน ทั้งนี้ภายหลังจากที่พลโทพรศักดิ์ พูลสวัสดิ์แม่ทัพภาคที่ 4 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ได้ประชุมเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2563 โดยได้เน้นย้ำมาตรการการรักษาความปลอดภัยแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการปรับแผนรักษาความปลอดภัยให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น โดยอาศัยงานเชิงรุกเข้าพื้นที่สร้างความเข้าใจ เรียนรู้จากความต้องการของประชาชนและช่วยเหลือด้วยความจริงใจ พร้อมทั้งปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในรูปแบบ New Normal ของโรงเรียน โดยมีการปรับเปลี่ยนเวลาเรียน เจ้าหน้าที่ต้องไม่ประมาท การ์ดอย่าตก ยึดมาตรการรักษาความปลอดภัยครูและบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญ เพื่อสร้างความมั่นใจอุ่นใจ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 ในฐานะหน่วยที่ดูแลรับผิดชอบพื้นที่อำเภอเจาะไอร้อง และอำเภอสุไหงปาดี ได้ประสานการทำงานกับส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมกันทั้งการวางแผนงาน และวางกำลังในการรักษาความปลอดภัยครู ให้มีความปลอดภัย ครอบคลุมในทุกด้าน ที่ผ่านมาหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 48 ได้สนับสนุนอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ มาโดยตลอด ทั้งอุปกรณ์การป้องกันเชื้อไวรัส การลงพื้นที่ทำความสะอาดฆ่าเชื้อ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในความปลอดภัยจากการแพร่เชื้ออีกด้วย
อยากให้คุณลองตั้งใจดูภาพเหล่านี้ การบุกรุกและตัดไม้ทำลายป่า การลักลอบเผาป่า